สวัสดีค่ะป้าแลงค่ะ
สวัสดีครับป้าแลงครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้มาตามแนวทางกับป้าแลงเนาะค่ะในงวดวันที่1มิถุนายน2567ไปฝากท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ
ครับ ครับป้าแลงนี่กำลังมาตัดเฮ็ดเวียกเพิ่นกำลังเมื่อยๆเนาะ
ปลูกมันเนาะค่ะ
มาแต่ไสก็ป้าแลงมาแต่ไสก็ทำงานหยังก็
มาตะปลูกมัน
แต่ปลูกมันปลูกมันเจ้าของหรือปลูกมันจ้างครับเนี่ย
ปลูกมันจ้าง
โอ้ขยันแท้
ปลูกมันจ้างเนาะค่ะ
ปลูกมันจ้างเนาะ
ของเจ้าของแล้วเบิดละบ่ป้า
ครับมาเมื่อยๆ
แล้วเบิดแล้ว
แล้วไปแล้วเนาะ
แล้วเบิดแล้วเราไปหาจ้ารับจ้างต่อบัดนี้
ไปรับจ้างต่อ
โอ้ขยันคักค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ ก็เลยมารบกวน ลบเวลาจักเล็กหน่อยเนาะ
ค่ะ
หาแนวทางไปฝาก FC เพิ่น
ค่ะได้ยินว่าเพิ่นฝันดีว่าซั่น
ครับ แม่นแม่นได้ยินว่าป้าแลงฝันดีแฮงว่าซั่นเป็นจังไดเนาะฟ้าวบอกให้สู่ท่านผู้ชมมันฟังในป้าแลง
ค่ะ
ฝันว่าไปซื้อลอตเตอรี่
ห่วย
อืม
ไปซื้อกับไผเนาะ
ไปซื้อกับพ่อใหญ่ดำ
ไปซื้อกับพ่อใหญ่ดำ
แม่น
คนรู้จัก
คนหูจัก
ครับ
บ้านจังได๋ต่อในความฝัน
ไปซื้ออันเก่าหา
ไปซื้อเลข95
แม่น
เลขสองโตเท่านั้นบ่
เป็นจังได
แม่นไปซื้อเก่าหาน่ะ
เป็นจังไดคือว่าได้ไปซื้อเลข95บัดนี้
ฝันว่าเขาว่าอันไปซื้อเลขเก้าหาเด้อเพิ่นว่า
อืม
มีคนมาบอกว่าไปซื้อเลขเก้าหาเด้อซื้อสิคือๆแน่เพิ่นว่า
อืม
ซื้อสีคือๆแน่
แม่น
บ้านนี้คนที่มาบอกนั่นหูจักบ่เห็นโตบ่
บ่หูจักได้ยินแต่คำว่าซื้อคือๆแน่เด้อบ่หูจักไผนะ
ได้ยินแต่เสียงบ่
ได้ยินแต่เสียง
มาบอกอยู่ไสบัดนี้ในความฝันน่ะ
อยู่เฮียนนี่ล่ะ
มาบอกอยู่เฮือนนี้
แม่น
ในตอนที่ ป้าแลงฝันว่ามีคนมาบอกน่ะตอนนั้นน่ะเฮ็ดหยังอยู่ในความฝัน
นอน
บัดนี้ตื่นขึ้นมานี่ก็ไปแม่นบ่
แม่น ในความฝันน่ะนอนลุกขึ้นได้ในความฝันก็ว่า ไปซื้อกับพ่อใหญ่ดำ
ส่วนเพิ่นไปส่วนเพิ่น
แม่น
ไปส่วนเพิ่นไปซื้อ
แม่น
คือในความฝันนี่ป้าแลงเพิ่นนอนอยู่เนาะเพิ่นนอนอยู่แล้ว
บัดนี้
มีคนมาบอกไปซื้อเลขในความฝันนั่นก็ได้ลุกส่วน
พ่อใหญ่ดำไป
ลุงดำนี่ไปซื้อเลขไปซื้อลอตเตอรี่ว่าซั่นซะในความฝันนี่
แม่น แม่น
บ้านนี้ได้บ่ไปซื้อน่ะ
ได้95 59
ได้ 9559
ได้ตกกลับพร้อม
แม่นได้
ได้มาจักใบ
ไม่59ได้สองใบบ่
อืม
95ได้สามบ่ในความฝันน่ะ
ได้สองใบกับสามใบ
แม่น
ค่ะ หลังจากนั้นล่ะค่ะบัดนี้
หลังจากนั้นยามมาเช้ามากก็นั่งกินข้าวอยู่
อืม
โอ้ก็คือตื่นมา
แม่น
ยามมื้อเช้ามาก็มานั่งกินข้าว
แม่น
ค่ะ
เดี๋ยวไปเห็นอันเด็กอยู่แป้นอยู่แค่
อืมตอนนี้บ่ได้ฝันแม่นบ่ป้าแลง
บ่ได้ฝันความจริงตัวนี้
เออตอนนี้เห็นจะๆเลย
เห็นจะจะ
อืม
ค่ะ
ความจริง
โตใดบัดนี้
168
168
168
แม่น
อันนี้บ่ได้ฝัน
บ่ได้ฝัน
เป็นเลขสามตัว
นั่งกินข้าวอยู่
แม่น
กินข้าวอยู่ไสอยู่นี่บ่
เหลียบ
อยู่แค่นี่ล่ะ
คะ
เหลียบลงไปเห็นอยู่
เดี๋ยวไปเห็น
กระดานเพื่อนปูน
แม่น
เขาเอิ้นว่าไม้แค่ค่ะ
ไม้ตะแคร่นี่ล่ะแต่
ค่ะ ไม้ตะแค เห็นมีคนมาเขียนไว้บ่หรือจั่งใด
บ่มันล่างๆแม่นแต่มันก็ล่างเป็นตัวเลขแบบงามได้ล่ะ
มันเป็นลางๆ
แต่ว่าเนี่ยเห็นเป็นตัวเลขเลย
แม่น
168
แต่ว่าบ่แม่นห้อยเขียนแม่นบ่
หนึ่ง บ่
อันนี้บ่เป็นความฝันเด้อ
อืม
FC
แม่นความฝันความจริง
อันนี้ความจริงเพิ่นมาเว้าสู่ฟังเนาะบ่ได้ฝันแต่ว่าความฝันนี่เพิ่นฝันบ่ได้ไปซื้อลอตเตอรี่
59 95
59กับ 55เพิ่นก็ได้มา
ค่ะ
แต่ว่าตื่นยามมื้อเช้ามานี่มานั่งกินข้าวอยู่ปลาแรงว่าซั่นก็เหลียวลงไปแป้นพื้นในตะแคเนาะไปเห็นตัวเลขว่าซั่น 1เป็นเลข3ตัว168ว่าซั่น
เลข3โตค่ะ 168ห่วยบ่มันสิมาตัวเก่าบ่ฮึ
เอาเจ็ดนำก็ได้เพราะว่ามันเนาะ
7ตัวละ 7โอ
หนึ่งกับเจ็ดมันตัวเดียว้กันน่ะ
1 768แม่นบ่ปลาแรง
768
ครับ
768นำก็ได้เพิ่นว่าสำคัญเด้อค่ะป้าแรงนี่สำคัญค่ะ
768 1 1 1กับ7 เนาะ
ค่ะถ้าเลขได้มาแล้วก็คือ เขาเนาะที่ผ่านมาบ่าวทองพูน
ครับ
ส่วนมากเลขป้าแรงนี่ โดนๆฝันเทื่อนี่เลขเพิ่นสิเข้าแต่ว่าก็ต้องตัดกับหมุนเอาเนาะป้าแรงอยู่ในหันละตัดกับหมุน
จ้ะ
ครับ
เอาค่ะ เลขบ่หลายโตค่ะท่านผู้ชม
ก็คือความฝันปลาแรงนี่ฝันว่ามีคนในความฝันนี่ได้ยินเสียงคนบอกไปซื้อเลขแม่นบ่ครับ ไปซื้อเลข
แม่น
แล้วก็ ในความฝันก็ได้ตื่นส่วนลุงดำนี่ไปซื้อเลข
ตื่น แม่น
ก็ได้มา
ได้
บาดนี้พอตื่นขึ้นมายามมื้อเช้า มานั่งกินข้าวอยู่เตียง
แม่น
อันนี้บ่ได้ฝันเนาะตอนนี้เนาะเหลือบไปเห็นตัวเลข168อยู่แป้นนางบอกนั่งกินข้าวนี่
แม่น
เป็นเลข
ล่ะเพิ่นว่า
แม่น
3 โตค่ะ
แต่ว่าเพิ่นก็เผื่อไว้แน่เอา เป็น768เนาะเผื่อไว้เพิ่นว่า
ค่ะ
สำหรับตัวเลขที่เห็นอีหลี
เพราะว่า 1กับ7 เป็นตัวเดียวกันเนาะ
แม่น
ครับ
บาดนี้ซื้อแล้วบ่ลอตเตอรี่อัน168นี่
บ่ซื้อแต่อัน
ยัง
ลอตเตอรี่เก่าหามา
ตัวฝันนั่นเนาะ
แต่ว่าตัวนี้ซื้อมาอีหลีแม่นบ่
แม่น แม่น
อีหลีซื้อแล้ว
ฝันว่าได้ไปซื้อปลาแรงเพิ่นก็ได้ไปซื้อไว้เนาะลอตเตอรี่เพราะว่าเพิ่นฝันว่าได้ไปซื้อเพิ่นก็ไปได้ซื้อไว้แม่นบ่แม่นปลาแรง
แม่น
เพิ่นก็ได้ไปจับมาเรียบร้อยแล้ว
ป้าแรงซื้อได้จักโตคะ
ได้95
95
95 59ได้อยู่บ่
สุ 59บ่มีมีแต่95
ครับ
59เบิด
59 เบิดเนาะค่ะ
เพิ่ นก็ได้มาจากชุดอะปลาแรง
สุดหนึ่ง
เพิ่นได้มาชุดหนึง
ได้ 095บ่คะ
แม่นได้095
095เพิ่นว่าค่ะ
ก็ฝากท่านผู้ชมมันไปพิจารณาเนาะ
ค่ะ
เป็นตัวเลขฝันกับตัวเลขเห็นอีดีว่าซั่นปลาแรงว่าก็ฝากไว้เนาะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะ เป็นแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ของป้าแรงค่ะ ในงวดวันที่1มิถุนายน
ครับ
2567 นี่ค่ะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับป้าแรงเบิดสุขูสุคนค่ะ ค่ะแต่ก็ขอถามเพิ่มแน่เนาะค่ะป้าแรงเพราะว่าเทื่อท่านผู้ชมเพิ่นอยากฮู้เนาะค่ะ
ครับ
บ้านเลขที่ของป้าแรงบ้านเลขที่เท่าไหร่เนาะ
24
24เนาะค่ะ24เพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นฝันอยู่เฮือน
24
เพิ่นว่าค่ะในความฝันนอนฝันอยู่เฮือนแล้วมีคนมาเอิ้น บอกเลขเนาะ
แม่น
ค่ะเทื่อท่านผู้ชมเพิ่นอยากรู้
ก็ถามเผื่อไว้เลยคันว่าซั่นถามเผื่อไว้เนาะเผื่อเพิ่นอยากรู้ อายุที่ลุงดำที่ว่าพาไปจักปีเนาะพอสิรู้บ่ครับ
จังว่าอายุลุงดำบ่ฮู้
บ่เป็นหยังเนาะเพราะว่าฝันเกี่ยวกับเพิ่นอาจจะ
อืม ค่ะ อายุป้าแลงล่ะคะ
เกี่ยวข้องกับเพิ่น
50
อายุป้าแลงนี่50ปีเนาะค่ะบ้านเลขที่24เพิ่นว่าค่ะอันนี้ก็ถามเพื่อไว้ค่ะเทื่อท่านผู้ชมอยากรู้เนาะค่ะ
ครับ
ค่ะเป็นแนวทางค่ะป้าแลงมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่มี
บ่มีแล้วเนาะค่ะค่ะก็ ขอขอบคุณป้าแลงหลายๆค่ะที่มาเว้าแนวทางสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังขอบคุณป้าแลงค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณป้าแลง
สรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของป้าแลงค่ะในงวดวันที่1มิถุนายน2567นี่ค่ะ ป้าแลงนี่เพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชมเพิ่นฝันว่า มีเสียงมาฮ้องบอกเพิ่นว่าให้ไปซื้อเอาเด้อ เลข9559เพิ่นว่าค่ะ เป็นเสียงฮ้องบอกเพิ่นว่าแต่ว่าบ่เห็นโตเพิ่นว่าค่ะ แล้วเพิ่นก็สะดุ้งตื่นขึ้น เพราะยามมื้อเช้ามาในความฝันก็ไปซื้อเพิ่นว่าค่ะ สะดุ้งตื่นก็คือในความฝันคือกันเด้อค่ะท่านผู้ชม สะดุ้งตื่นในความฝันและยามมื้อเช้ามาในความฝันก็ไปซื้ออีหลีเพิ่นว่าค่ะไปกับคนหูจักเพิ่นว่า ไปซื้อเพิ่นก็ได้มาค่ะ9559เพิ่นว่าค่ะได้เทิงโตกลับนำเพิ่นว่าค่ะ แล้วพอยามมื้อเช้ามาตื่นขึ้นมาตัวนี้คือตื่นแล้วเพิ่นว่าตื่นขึ้นมายามมื้อเช้า มานั่งกินข้าวเพิ่นว่าค่ะตัวนี้เรื่องจริงเนาะค่ะมานั่งกินข้าวเพิ่นเห็นเลข3ตัวเพิ่นว่าอยู่แป้นเนาะค่ะอยู่แป้นอยู่ไม้อยู่แคร่เพิ่นแคร่นั่งกินข้าวเนาะค่ะเพิ่นว่าเห็นเป็นตัวเลข168เพิ่นว่าค่ะ แต่ว่าหันบ่แม่นฮอยคนเขียนเพิ่นว่าค่ะเป็นตัวเลขนี่ล่ะขึ้นมาจากไม้เพิ่นว่าค่ะ168เพิ่นว่าค่ะ กันไว้นำเพิ่นว่ากันไว้นำก็คือ768เพิ่นว่าเพราะว่า1กับ7เป็นตัวเดียวกันเพิ่นว่าเนาะค่ะเพิ่นก็เลยให้ตัวกันมานำ768ค่ะส่วนเลขผีบอกก็คือ9559เนาะค่ะค่ะนี่ก็เป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของป้าแลงค่ะในงวดวันที่1มิถุนายน2567นี่ค่ะก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับป้าแลงเบิดสุขูสุคนค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวนิ้งก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวยจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุหมั่นขวัญยืนมีโชคมีลาภเฮงเฮงหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวยถูกรางวัลลอตเตอรี่เบิดสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวยได้หาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ